กรรมาธิการที่ดินนะคะลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองค่ะไปติดตามการแก้ไขปัญหาในด้านของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ EEC ค่ะ นายนิคมบุญวิเศษประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยองนะคะไปติดตามการแก้ไขปัญหาทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ในประเด็นผลกระทบจากการก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 การเยียวยาประชาชนผู้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านไม่เป็นธรรมการแก้ไขฟื้นฟูทะเลจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงทะเลเมื่อเดือนมกราคม 2565 และปัญหากลิ่นเหม็นจากบ่อขยะตำบลทับมาค่ะ โดยทั้งนี้ได้รับฟังการชี้แจงความเป็นมานะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระยองค่ะโดยมีนายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนั้นให้การต้อนรับแล้วก็มีทางกลุ่มประมงพื้นบ้านในพื้นที่จำนวนกว่า 400 คนนะคะหลังจากที่ทราบข่าวการเดินทางมาของทางคณะกรรมาธิการก็เดินทางมายื่นหนังสือค่ะพร้อมกับชูป้ายทวงความเป็นธรรมในกรณีที่ได้รับผลกระทบจากโครงการถมทะเลเฟส 3 ซึ่งเขามองว่าเขาสูญเสียพื้นที่ทำกินค่ะจะต้องมีการชดเชยเยียวยาโดยทางประธานคณะกรรมการที่ดินนะคะท่านก็ได้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มารวมตัวกันแล้วก็รับหนังสือจากทางกลุ่มประมงพร้อมกับรับปากนะคะว่าจะเร่งตั้งทีมทำงานลงมาช่วยเหลือและดำเนินการเพื่อให้กลุ่มประมงที่ได้รับผลกระทบนั้นได้รับการเยียวยาโดยเร็วที่สุดซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการสร้างความพอใจนะคะให้กับทางกลุ่มประมงค่ะจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปนะคะ